ของไทยขายกันเป็นหมื่นไม่ซื้อ ของพี่ถวันก็สวย ไม่เอาเฮ้ยสวย ถ่ายคลิปเลย ไปทำไข่ นี่ โอ้ยดำสี
แกะดีๆแกะดีๆ
เพิ่งติดประตู K2 มา ทาง SI SHOP ว่าไงครับสภาพนี้นี่เป็นไงโอ้โหไม่ได้ แตกก็วันนี้ ต้องอาจจะต้องทำสวยแล้ว ข้างๆไม่แตกว่ะพี่แต่ไม่รู้ว่าแกะมาจะเป็นไง เราชอบวัดดวง
ได้อยู่สวย
ได้ไหม
ได้ นี่เขาให้ฝาครอบมาด้วยนะเนี่ย
เออคุ้มอยู่ตรงนี้นี่แหละ ขายได้ไหมพวกเนี้ย
ได้
กี่เปอร์เซ็นต์พี่สภาพนี้
เอาไป
เฮ้ยมีกระจกด้วยกระจกขายได้ประตูมีกระจกด้วย
โอ้ยมี
มีละประตูนี่คือครบชุดเลยอ่ะ
โอ้ นี่
คือใครที่มีลูกค้าซื้ออะไรป่ะ
หลาย มีถาม อ่ะตอนนี้ก็ถอดจาก โครงประตูนะฮะเป็นของแผงดำของ SIR อันนี้ของแท้จากญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่หุ้มผ้าบ้านเรานะ อันนี้เป็นของแท้เลยนะฮะก็ซื้อมาทั้งโครง กระจกเป็นกระจกชาเขียว.376 ตัวนี้นิยมเอามาใส่กับ Civic Coupe มากเลยนะ แล้วก็ยางขอบประตูอะไรพวกนี้ยังสภาพดีเยี่ยมอยู่เลยฮะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปคลีนนิ่งใหม่ อันนี้เอาไปใส่รถรุ่นน้องนะครับก็เป็น Civic Coupe เหมือนกัน ก็เดี๋ยวหาพรมดำมาใส่รถนะ อ่ะโอเคนั่นเดี๋ยวผมยกขึ้นรถกันนะครับ
อันนี้หาเรื่องทำเลย
ก็เอาแผงประตูดำมาใส่คันนี้นะครับ ใส่ Civic Coupe คันนี้นี่ เป็นล้านเลยนะครับ หูล่าก็ Spoon แท้เลยครับ ไฟหน้า ทุกอย่างแท้หมด คันนี้เป็นล้านนะ อ่ะโอเคนั้นเดี๋ยวผมส่งแผงประตูไปคลิปนิ่งก่อนนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ